สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหลินเน็ตอาสานะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้คอร์สออนไลน์กันค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยขายของออนไลน์นะคะ ก็มาเรียนรู้การสร้าง Facebook fanpage กับหลินได้เลยนะคะ เพจมีไว้ใช้งานในเชิงธุรกิจ เช่น แบรนด์ ธุรกิจ องค์กรหรือบุคคลสาธารณะที่ต้องการสร้างตัวตนบน Facebook แต่การสร้างเพจนั้นต้องอาศัยบัญชี Facebook ส่วนตัว ในการสร้างไม่ได้หมายความว่า Facebook ส่วนตัวที่ใช้งานจะหายไป แต่ทั้งสองพื้นที่จะแยกอิสระออกจากกัน ซึ่งเพจสามารถเพิ่มผู้ดูแลเพื่อช่วยในการแก้ไขข้อมูล อัปเดตข่าวสาร และที่สำคัญเพจไม่จำกัดจำนวนเพื่อน เพราะเป็นการกดถูกใจและกดติดตามทำให้โอกาสคนที่เข้ามาพบเห็นในโพสต์ของเราจะมีมากขึ้นสำหรับท่านที่กำลังหาพื้นที่ออนไลน์ในการขายสินค้า เพจเป็นตัวเลือกที่ดีที่ได้รับความนิยม สามารถเผยแพร่ข้อมูลออกไปเป็นวงกว้าง และสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้แบบเฉพาะเจาะจง ด้วยวิธีการทำโฆษณาค่ะ ให้ทุกคนเข้าตรงที่แอปพลิเคชัน Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะจะสังเกตเห็นรูปบ้านหรือว่าฟีดข่าวนั่นเองนะคะ ให้สังเกตตรงที่3ขีดค่ะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ พอด้านขวาค่ะจะเห็นเมนูต่างๆของ Facebook นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตคำว่าเพจของคุณค่ะ จากนั้นให้กดเข้าไปเลยนะคะ มาถึงหน้าเพจของคุณนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าสร้างค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นหน้าสร้างเพจของคุณนะคะ ให้กดที่เริ่มต้นใช้งานเลยค่ะ มาถึงหน้าคุณต้องการตั้งเพจนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ให้เราพิมพ์ร้านที่เราต้องการตั้งชื่อนะคะ จากนั้นค่ะดิจะพิมพ์คำว่ากระหน่ำเนื้อเชียงใหม่นะคะ ก็หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการขายนั่นเองนะคะ ส่วนเชียงใหม่ก็คือที่ตั้งของหลินนะคะ พอด้านขวานะคะก็หมายถึงการเลือกหมวดหมู่ที่สามารถอธิบายเพจนี้ได้ดีที่สุดนะคะ การเลือกหมวดหมู่ค่ะ สามารถเลือกได้3หมวดหมู่เลยนะคะ แต่วันนี้หลินจะเลือกเกี่ยวกับร้านอาหารค่ะ อันดับ2ก็คือสินค้าและบริการนะคะ อันที่3นะคะหลินจะเลือกคำว่าการช้อปปิ้งและการค้าปลีกนะคะ จากนั้นค่ะพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไปเลยนะคะ มาถึงหน้าคุณต้องการเพิ่มที่อยู่หรือไม่นะคะหลินต้องการเพิ่มตำแหน่งนะคะ ก็พิมพ์คำว่าเทศบาลนครเชียงใหม่ จากนั้นนะคะเราจะเจอหมู่บ้านที่เราอยู่อาศัยก็คือบ้านเรือนรัฐนั่นเองนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะพอกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าเทศบาลนครเชียงใหม่ ใ 50230 ก็คือที่ตั้งของบ้านของหลินนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะให้ทุกคนกดคำว่าถัดไปตรงด้านล่างเลยนะคะ พอมาถึงหน้าเพิ่มรูปภาพในเพจนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มตรงที่หน้าปกโปรไฟล์ หรือว่าหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะ พอด้านขวานะคะหลินเพิ่มรูปหน้าปกและโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าเรียบร้อยค่ะ มาถึงหน้าขั้นตอนถัดไปที่สำคัญนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไปค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ ให้เชิญเพื่อนมากดถูกใจในเพจนี้ ให้กดคำว่าเชิญเพื่อนค่ะ มาถึงหน้าเชิญเพื่อนนะคะ ให้ทุกคนกดเลือกทั้งหมดนะคะ 4,597 จากนั้นนะคะจะปรากฏเห็นว่ามีการเช็คถูกสีน้ำเงินอยู่ด้านหลังนะคะ จากนั้นนะคะให้กดคำว่าส่งคำเชิญค่ะ พอมาถึงหน้าสร้างโพสต์นะคะ ให้กดคำว่าสร้างโพสต์ค่ะ พอด้านขวานะคะ เราจะเห็นคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ให้ทุกคนใส่รูปภาพค่ะ หรือว่าเขียนข้อความก็ได้ ในการใส่รูปภาพนะคะหลินจะเน้นนะคะก็คือ 1 รูปภาพ 3 รูปภาพ หรือว่า 5 รูปภาพก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อความนะคะ เราสามารถอธิบายว่าณตอนนี้เราขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร มีรสชาติคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ ถึงหน้าที่หลินเขียนโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะเขียนว่าร้านกระหน่ำเนื้อเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกานะคะ แล้วก็สามารถสำรองโต๊ะได้ที่เบอร์ 0943266545 นะคะ ในส่วนของแฮชแท็กค่ะ เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเพจนะคะ เวลาที่ลูกค้าต้องการค้นหาเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ เราควรจะใส่ว่าร้านอาหารจังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าแฮชแท็กเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารปิ้งย่างเนาะ เพราะว่าร้านหลินก็ทำเกี่ยวกับร้านกระหน่ำเนื้อเป็นร้านปิ้งย่างอยู่แล้วนะคะ พอจากนั้นค่ะ เราก็ตรวจรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าแชร์นะคะ มาถึงด้านขวานะคะ จะขึ้นว่าแชร์ตอนนี้นะคะ ฟีดข่าวแล้วก็โปรโมทโพสต์นะคะ แต่ณตอนนี้นะคะหลินเป็นเพจใหม่อยู่เนาะหลินยังไม่โปรโมทโพสต์นะคะหลินจะทำการโพสต์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นต้องการจะโพสต์เรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าแชร์ค่ะ ตอนนี้นะคะโพสต์ของเราขึ้นหน้าเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะด้านขวาให้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มปุ่มค่ะ การเพิ่มปุ่มในที่นี้นะคะ หมายความว่าการเพิ่มช่องทางในการติดต่อนั่นเองนะคะ มันก็จะมีโทรเลยค่ะ ส่งข้อความแล้วก็อีเมล แต่ในวันนี้นะคะหลินจะเลือกคำว่าส่งข้อความค่ะ ให้กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะด้านขวามันจะขึ้นว่าสร้างนะคะ ให้กดคำว่าสร้างเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำเพจก็คือการสร้างชื่อผู้ใช้เพจนั่นเอง จากนั้นให้กดคำว่าสร้างชื่อผู้ใช้เพจนะการสร้างชื่อผู้ใช้เพจนะคะ สามารถพิมพ์เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าตัวเลขผสมกันได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะหลินจะพิมพ์คำว่ากระหน่ำเนื้อที่ตรงตัวเลยนะคะ แล้วก็พอจากนั้นเรียบร้อยเราก็กดคำว่าสร้างชื่อผู้ใช้นะคะ ตรงที่ด้านล่างเลยค่ะ มาถึงหน้าสร้างผู้ใช้เพจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแอดกระหน่ำเนื้อนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าตกลงค่ะ ส่วนด้านขวานะคะก็คือการสร้างเพจเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการสร้าง Facebook Fanpage ที่เราสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ท่านไหนที่อยากจะหาพื้นที่ในการขายของออนไลน์ ก็สามารถทำโดยการสร้างแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามรับชมหลินดาหน้านะคะก็จะเป็นภาคต่อของ Facebook Fanpage ค่ะ ก็คือการเพิ่มผู้ดูแลนะคะ หรือว่าแอดมินนั่นเองนะคะที่ 2 ก็คือการแก้ไขข้อมูลในเพจนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือการทำยังไงให้เพื่อนของเราเนี่ยค่ะ มากดติดตามหรือว่ากดถูกใจในเพจนะคะ ก็หลินขอฝากช่องทางการติดตามของเน็ตอาสาด้วยนะคะ ทั้ง 4 ช่องทาง ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ